สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็ได้มาพบหน้าค่าตากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอดีมีพี่น้องหลายท่านนะคอมเมนต์หรือ แนะนำบอกกล่าวกันมาว่าในโอกาสเทศกาลดีๆให้พี่ดนคนนี้นะหรือลุงดนนะดนเนี่ยครับมาทักทายส่งกำลังใจพร้อมกับคำอวยพรให้กันบ้างนะฮะแต่ขอหน้าออกกล้องหน่อยอะไรประมาณนั้นซึ่งก็ก้าวเข้าสู่เทศกาลตรุษจีนหรือขึ้นปีใหม่ของพี่น้องคนไทยเชื้อสายจีนพอดีในวันพรุ่งนี้ฮะ เขาก็เริ่มต้นพรุ่งนี้ก็เขาเรียกวันอะไรครับวันจ่ายนะภาษาจีนก็เรียกว่าตื่นเสกนะฮะ ส่วนในวันมะรืนก็เป็นวันสำคัญของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนเลยทีเดียวก็เนื่องจากว่าเป็นวันไหว้ เจ้านะฮะที่เขาเรียกว่าป้ายเล่าเอี้ยแล้วก็พบปะพี่น้องนะแล้วก็ ไหว้บรรพบุรุษด้วย ก็ ดังนั้นในโอกาสดีๆที่จะถึงแบบนี้นะครับก็ขอ ผมเองก็ขอตั้งจิตอธิษฐานนะ ไปด้วยความหวังอย่างใจจริงนะที่มี แล้วก็กราบขอพรดีๆนะที่แรงกล้า จากสิ่งที่ทุกท่านเคารพ สักการะบูชาและให้ความศรัทธาในหัวใจนะครับพี่น้อง ศาสตร์ชโลมเทเติมสายทานแห่งพระพรนะฮะให้พี่น้องทุกท่านนะฮะประสบแต่ความรุ่งเรืองในการดำเนินชีวิตนะ คิดสิ่งใดให้เป็นไปตามความปรารถนาพร้อมทั้งให้กายาสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ในทุกวัน นับจากนาทีนี้เป็นต้นไปนะครับ สำหรับ YouTube ช่องนี้นะพี่น้องส่วนใหญ่ก็จะแบ่งปันกันในด้านของ ข้อมูลนะเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศหรือการอัพคลิปขึ้นมา นั้นต้องเน้นเนื้อหารูปภาพประกอบเป็นหลักใหญ่นะฮะเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง เป็นหลัก นะจึง หวังว่าพี่น้องคงเข้าใจกันดีนะว่าทำไมไม่ค่อยเห็นหน้าคนทำคลิปสักเท่าไหร่เลยนะฮะ หน้าผมก็ถ้าเปรียบไปก็ไม่ใช่จะไปคล้ายๆแอนิเมชันสายลมสักเท่าไหร่นะครับ ก็คือ ก็น่าจะเหมือน ไม่ใช่พื้นลมนะฮะก็น่าจะเหมือนพื้นถนนหรือพื้นคอนกรีตซะมากกว่าไปในแนวนั้นนะฮะก็เลยก็เราก็เน้นในเรื่องเนื้อหากับรูปภาพประกอบมากกว่านะครับ เมื่อเราพูดถึงสภาวะอากาศโดยปัจจุบันเนี่ยครับพี่น้อง โดยตอนนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าการผันผวนทวนลมไม่แน่นอนในฤดูกาลต่างๆนะฮะ ซึ่งสาเหตุและปัจจัยนั้นทุกท่านคงทราบดีกันอยู่แล้ว โดยที่ผมนั้นขอทบทวนย้ำอีกครั้งที่ผมเคยเขียนบทความไว้นะฮะ ในเรื่องของอากาศหรือสภาวะอากาศในรอบตัวเรานะหรือคำพูดที่เรานั้นติดหูคุ้นเคยกันดีว่า อะไรครับพี่น้องธรรมชาตินะฮะ ธรรมชาติคำนี้ฮะเชื่อว่าถ้าทุกท่านหลับตาหรือนึกถึงในแบบ ความงดงามของมันนะฮะส่วนใหญ่ก็จะมักจะเห็นอะไรครับก็จะเห็นภาพเป็นภาพอะไรเป็นภาพดวงอาทิตย์โผล่ขอบฟ้านะฮะแล้วก็ ฝั่งทะเลกว้างบ้างนะฮะละอองหมอกในตอนเช้าบ้างเห็นแดดส่องประกายน้ำค้างบนใบหญ้านะฮะใบหญ้าในทุ่งนาเขียวทอดขจียาวไกลฮะหรืออาจจะเป็นยอดเขาที่ปกคลุมไปด้วยเมฆหมอกเมฆฝนยามเช้าหรือฝนคล้อยค่ำนะฮะ พี่น้องกันนึกไปถ้าภาพสวยงามเหล่านี้ฮะโดยรวมๆที่กล่าวมาแล้วนั้นนะอาจจะบอกได้ว่า บนโลกชั่วคราวที่เราอาศัยกันอยู่นี้นะฮะ ไม่มีสวรรค์นะครับจริงๆแล้วแต่เราอาจจะมีเสี้ยวหนึ่งของสวรรค์นะครับเสี้ยวหนึ่งของสวรรค์นั่นก็คืออะไรครับคือสิ่งนี้ที่ผมพูดมานั่นก็คือที่เราเรียกว่าธรรมชาตินั่นเองนะฮะ โดยภัยพิบัติในโลกที่รุนแรงเกิดขึ้นมาในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยฮะธรรมชาตินั้นไม่ได้โหดร้ายอย่างที่คิดหรอกครับมันเป็นเพียงแค่บทเรียนหรือเป็นประวัติศาสตร์ฮะ ให้เราได้ต้องต่อสู้ในการดำรงอยู่เพื่อเอาชีวิตรอดนั่นเองนะฮะดังนั้นในทศวรรษต่อไปนี้ฮะพี่น้อง ผมเชื่อว่าคนบนโลกในหลายประเทศนะก็จะได้ตระหนัก ฮะตระหนักสิ่งนี้เป็นอย่างดีฮะนั่นเพราะอะไรครับก็เพราะว่าเพื่อความอยู่รอดของชีวิตนั่นเองนะฮะ เราจึงจำเป็นต้องปกป้องธรรมชาตินะฮะ ปกป้องธรรมชาติจากโบราณกาลที่ผ่านมาในโลกนี้ผู้คนก็ถือกำเนิดมานะแม้ว่าธรรมชาตินั้นก็จะสร้างสรรค์ทุกอย่างนะให้กับโลกมากมายแต่สุดท้ายสิ่งหนึ่งที่ธรรมชาติไม่ได้รังสรรค์เกิดขึ้นได้เลยนั่นก็คืออะไรครับความคิดนะความคิดหรือจิตสำนึก หรือจิตวิญญาณในตัวมนุษย์ของเรานั่นเองนะพี่น้องนั่นอยู่ที่ความคิดของแต่ละคนว่าเราจะปกป้องมันอย่างไรนะฮะ กลับมาดูสภาพอากาศฮะลักษณะอากาศของประเทศไทยในสามฤดูอยู่ในวันเดียวกันก็มีนะครับช่วงนี้ก็คือช่วงที่ก้าวเข้าสู่ปลายหนาวเข้าสู่ฤดูร้อนกันครับ ก็ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ฮะวันที่30หรือวันตรุษจีนนะครับก้าวเข้าสู่เทศกาลตรุษจีนฮะเป็นต้นไปนะครับประเทศไทยของ เราช่วงด้านล่างนะด้านล่างของประเทศก็จะมีฝน เพิ่มขึ้นจากการเติมความชื้นเข้ามาจากทะเลนะฮะ ส่วนทางตอนบนของภาคนะฮะโดยเฉพาะภาคเหนือของประเทศไทยนะครับ ก็เรียกได้ว่าตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับเรียกว่า ป๊อกเด้งฮะก็คือถูก โดนลมหนาวสองเด้งฮะทั้งลมบนแล้วก็ลมล่างนะฮะ ก็หนาวจับใจเลยทีเดียวอาจจะเป็นการหนาวในรอบ สุดขั้วที่สุดนะฮะตั้งแต่ฤดูหนาวของปีนี้ครับพี่น้อง ก็เรามาดูรายละเอียดกันเลยครับว่าเป็นอย่างไรบ้างอากาศที่จะถึงในวันพรุ่งนี้ฮะ เราเริ่มจากอะไรครับเราเริ่มจากก็โมเดลพื้นลม500เฮกโตปาสคาลตัวพ่อนั่นเอง
โดยรันตั้งแต่วันนี้นะครับน้องวันที่ 29 มกราคมนะฮะถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์ ทุกท่านก็จะเห็นว่ามีการขยับลงมาของคลื่นกระแสลมตะวันตก ครั้งนี้สวิงทิ้งตัวเป็นลิตรนะสันลิตรแนวลิตรเห็นไหมครับ ครอบเลยครอบภาคเหนือของเราไว้เต็มพื้นที่เต็มลำนะเต็มลำสาย sub jet stream เนี่ยนะครับ ลักษณะการทิ้งแนวคลื่นลมลงมาแบบนี้ก็มีแต่อะไรครับมีแต่อากาศจมตัวนำความหนาวเย็นนะไดเรกมาเลยจากบนหลังคาโลกอย่างหิมาลัย ไหลเติมเข้าตอนบนของประเทศไทยล้วนๆนะฮะ และตั้งแต่เย็นวันที่ 29 มกราคมเนี่ยครับตั้งแต่ เข้ามาก็ขยับขอบติดภาคกลางและก็อีสาน ของไทยด้วยนะครับสวิงผ่านด้านล่างดังนั้นทิศทางอากาศของบ้านเราในช่วง 3-4 วันต่อจากนี้ไปนะ โดยเฉพาะด้านความหนาวเย็นของภาคเหนือนั้นจะขึ้นอยู่กับพื้นกระแสลมบนอันนี้ประมาณ 80% เป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ เกือบร้อยนะครับในขณะที่เรามาดูทิศทางของลมล่างนะ925 เฮกโตปาสคาลกันบ้างครับในวันพรุ่งนี้นะครับ30 มกราคมทุกท่านจะเห็นมีแนวลมนะพี่น้องแนวลมล่างพัดเป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือเข้าสู่ด้านตะวันตกภาคเหนือของไทยนะครับเห็นไหมครับลมล่างนี้เขาก็จะมีแต่ความเย็นนะครับความเย็นไหลมาโดยนำเข้ามาจากด้านเหนือของประเทศเมียนมาลักษณะแบบนี้ก็เป็นการเสริมแต่งกันนะครับ จะทำให้ภาคเหนือและด้านตะวันตกของประเทศไทยด้านบนนะฮะ ด้านบนนั้นโดนกดเติมอากาศจมแห้งเย็นด้วยคลื่นกระแสลมตะวันตกด้านล่างมีโกรกด้วยลมมรสุมที่ชื้นแต่เย็นเช่นกันฮะ ก็จะทำให้มีอุณหภูมิลดลงอีกนะครับจากเดิมที่อากาศเย็นอยู่แล้ว 2-3 วันต่อไปนี้พื้นที่ราบบางจังหวัดบางอำเภออุณหภูมิน่าจะเหลือ 8-9 องศานะครับดูทรงแล้วในวันที่ 31 มกราคมนี้เป็นต้นไปนะครับก็จะเห็นว่าแนวพัดของกระแสลมมรสุมพัดเป็นทิศนะพัดเป็นทิศตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้นำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้าด้านล่างนะ ตรงภาคอีสานนะและก็จากอ่าวไทยไหลเข้าสู่ภาคกลางอยู่ตลอดเวลาเห็นไหมครับพี่น้องลักษณะแบบนี้แทนที่ภาค อีสานล่างและภาคกลางและภาคตะวันออกจะได้รับอานิสงส์ ฟินบ้างจากความหนาวเย็นของคลื่นลม ก็ไม่ได้รับเท่าไหร่นะฮะเพราะอะไรครับก็เพราะมันมีการเติมความร้อนชื้นจากทะเลเข้ามาลมล่างเอามาใส่ในพื้นที่นั่นเองนะโดยที่พี่น้องมาดูเส้นความกดอากาศเท่ากันไอโซบานะด้านบนนะครับจะเห็นว่าเริ่มจะมีนะตั้งแต่ เริ่มจะมีมวลอากาศเย็นกำลังเล็กน้อยฮะไหลเข้ามาตั้งแต่ค่ำของคืนวันที่ 31ฮะสิ้นเดือนมกราเนี่ยครับ เมื่อเป็นแบบนี้ฮะก็มีความชื้นอยู่ในพื้นที่ด้านล่างนะฮะ มวลเย็นไหลเข้าจะเป็นอะไรไปได้เล่าแล้วครับพี่น้องก็จะเกิดการช้อนปะทะของอากาศเข้าสิครับอากาศเย็นมันหนักกว่ามันก็ต้องช้อนตูดฮะช้อนตูดอากาศด้านล่างนะ อากาศร้อนด้านล่างให้ยกตัวขึ้นไปที่ผ่านมาหากทุกท่านที่ ใช้แอปหรือโมเดลส่องอากาศบ่อยๆนะจะสังเกตได้ว่านะผมแนะนำจะสังเกตได้ว่าแนวปะทะอากาศส่วนใหญ่จะอยู่แถวไหนฮะอยู่ gradient ช่วง isobar 1010 ถึง 1012 นั่นก็คือเส้น 1011 นั่นเองนะที่เกิดการยกตัวดีมีฝนฟ้าคะนองได้เป็นส่วนใหญ่นะ ดังนั้นตั้งแต่ค่ำวันที่ 31 เป็นต้นไปนะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมที่ผมทำไว้นะพี่น้องแนว isobar gradient ดังกล่าวที่ผมพูดมานะฮะ ให้เฝ้าระวังฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกครับเอาไว้ใกล้ๆเดี๋ยวเรามาอัปเดตรายวันเดี๋ยวผมมาอัปเดตรายวันให้นะครับพี่น้องว่าพื้นที่ใดจังหวัดไหนจะได้ฝน เบาบ้างฝนหนักบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันและตั้งแต่วันที่4นะฮะ4 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะฮะภาคใต้ก็จะเริ่มมีฝนหนักถึงหนักมากครับพี่น้องทางใต้เนื่องจากมีมวลอากาศเย็นและลอกใหม่ ซึ่งเป็นกำลังค่อนข้างแรงนะแผ่ลงมาปกคลุมประกอบกับลมตะวันออกเฉียงเหนือก็ต้อง มีกำลังแรงขึ้นตามฟอร์มนะทำให้คลื่นลมในทะเลก็แรงขึ้นเช่นกันแถม ภาคเหนือบนที่ว่าหนาวๆก็ดันมีฝนมากด้วยนะครับในช่วงวันที่4เป็นต้นไปนะครับด้วยในช่วงนี้ครับเป็นเพราะเหตุใดไว้เรามาติดตามกันนะครับสวัสดีปีใหม่จีนครับพี่น้อง